เราก็จะใช้โครงตัว C นะครับ ตัดให้ได้ขนาดตามความสูงนะครับของตัวผนังที่เราจะทำเลยนะครับ ในส่วนของ C-line ที่ติดด้านผนังนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีการยิงซิลิโคนหรือว่าเป็นกาวตะปูก็ได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัว C-line ของเรายึดติดกับผนังได้แน่นอีกอย่างก็ช่วยกันเสียงกันลมต่างๆเนี่ยไม่ให้ลอดผ่านเข้ามาได้ด้วยนะครับ จากนั้นเราก็สามารถยิงสกรูนะครับปลายสว่านยึดกับตัวผนังด้านข้างนะครับ หรือว่าเป็นตัวโครงเหล็กได้เลย ส่วนวิธีการยึดนะระหว่างโครงตัว C กับตัว U ที่เราใส่เข้าไปนะครับ เราจะใช้เป็นคีมย้ำโครงนะครับ ยึดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะทำให้วัสดุทั้ง2ชิ้นนี้ยึดติดกันแล้วก็ไม่ขยับเขยื้อนได้นะครับ ใครจะใช้เป็นสกรูในการยิงก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช้เป็นสกรูเนี่ยหัวมันอาจจะนูนนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเลือกดูตามความเหมาะสมนะครับ ถัดมานะครับเราก็ติดทั้ง2ฝั่งด้วยวิธีการเดียวกันเลยนะครับ ใช้โครงตัว C ติดเข้าไป นะครับ แบบนี้ ทีนี้นะครับในส่วนของที่เป็นตำแหน่งของประตู หรือว่าตำแหน่งที่เราจะวางวงกบนะครับ ผมก็จะมีการตัดพับโครงตัว U ตรงนี้เนี่ยขึ้น